สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของหลวงตาวัดป่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ ลองไปติดตามว่าปู่เพิ่นให้ตัวใดไปติดตามกันเลยครับ กราบนมัสการครับปู่ครับ
อืมเจริญพร
วันนี้หมอรวยกับแม่ตุ้ยก็มาตามแนวทางหลวงตาวัดป่าเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
หลวงตาวัดป่าโค้งสุดท้ายนะครับพอดีมี เอฟ ซี ส่งเงินมาให้หลวงตาซอยสร้าง
จ้า
ศาลาอันนี้ประสงค์เนาะปู่เนาะโอนมาพันหนึ่งเด้อปู่เด้อนะครับ เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้บอกน้ำเนาะก็ขอบคุณ
บ่บอกนาม
ครับครับ
ปล่อยเพิ่นไปเพิ่นคอยมาดอก
ครับครับขออนุโมทนาบุญนำเด้อนะครับอนุปู่เด้อนะครับแม่ตุ้ยก็ได้แล้วเนาะแม่ตุ้ยเพิ่นให้แม่ตุ้ยใส่น้ำ
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ได้เรียบร้อยเนาะแม่ตุ้ยก็ได้นะครับก็ถือว่า
ค่ะ
ก็
ได้ทุกผู้นะครับเพิ่นส่งมาได้ไกลของท่าน
ติดตามมาให้เขาเจ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ทางผู้ทางในบ่ได้ผู้ทางไกลซะ
อืมไอ้ที่เพิ่นก็เห็นหลวงตาเฮ็ดเนาะว่าตากแดดตากฝน
มาเฮ็ด ตาม
ตากลมมาโดนแล้วแต่ได้ไกลว่าได้เฮ็ดอยู่
บ่ทันได้เฮ็ด
อืมก็เลยร่วมทำบุญนำปู่นั่นล่ะมาครับพันหนึ่งก็เลยว่าเออพอดีแหละมาตามโค้งสุดท้ายก็เลยมาละลาแน่
อืมลา
เพราะว่าสุดท้ายนี่มันอยากแม่นเนาะ
แต่ก็มันมาเนี่ยแล้ว
มาแต่ไว้แล้วก็บ่คักใจก็เลยเอาคักๆหล่นงวดนี้เฮา
คือว่า เอามา โค้งต้นกับโค้งนี่เอาทำไมครับ
อืม
เออตอนต้นมันที่เขามาหาโลด
ครับ
ตอนปลาย
เอาปู่อันงวดนี้เป็นจังไดล่ะปู่เขามาบอกว่าเรื่องจังได
มันก็บอกตัวนี้ละ
เป็น
เน้นเน้นตัวนี้ละตัวที่เจ็ดนี่ละ
สี่เกตบ่ปู่
ก็มันมาบอก
มันเป็นลักษณะใดปู่ฝันหรือปู่น่ะ
เจ็ดที่ ฝันว่าได้จับงูอีกคือเก่า
อืม
งูกับงูสองตัวบัดงูมาเข้านี้บัดนี้เมื่อรุ่น
ครับ
เขานี่ก็เลยจับออกนี้เมื่อหลังเอาหนักมาเมื่อรุ่นงูเลยเข้ามา
ครับ
ได้ได้จับมันเลยตีว่ามามันเลขสี่เจ็ดอยู่แล้วมันสิงหาสิงหาแต่ผมเจ็ดมันต้องติดเลยว่า
อืม อืม
ที่ตีไปสำนัก
เจ็ดเก้าเด้อปู่
เจ็ดเก้าเนี่ยมันที่แรกนั่นเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวที่แรกเฮาเนาะ
ตอนมาที่แรกเขาน่ะ
อ่าปู่ว่าเจ็ดเก้ากับสี่เจ็ดนะสี่เจ็ดนี่อัน
มันใจแล้ว
มันใจเติบบ่ปู่งวดเนี่ย
มันใจคักตัวเลขที่เจ็ดเจ็ดสี่นี่
แหมปู่บอกคักเด้องวดเนี่ยปกติปู่ว่าปานนี้เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
วันนี้ปู่ว่ามันจะแห้งสี่เจ็ดเจ็ดสี่อืมก็ลองเบิ่งเด้อเนาะอืมปู่เพิ่นก็เว้าคักอยู่วันนี้ครับเจ็ดเก้าเนาะ
แต่ ตัวนี้มันเป็นอายุเป็นอายุบักสันเสียกมัน
อืม
เสียกผูกข้อมัน
สิผูกคอสิผูได้ทางไหนมาปู่
อ่า แล้วอธิษฐานอยู่นี่แหละเสียก
อืม
อายุของมัน
สามห้า
สามหา
โอ้
มันอายุได้สามห้า
คนทางไหนล่ะปู่
คนหนองบัวลำพู
อืมได้ได้เสียงมาแต่ปู่
ได้มาเฮ็ดได้มื้อก่อนนี่ล่ะ
อืม
อธิษฐานใส่ โดนแล้วบ่ได้อธิษฐานมัน
ครับ ก็เลยว่าได้ชุด ของไงมีได้สามคู่เดี๋ยวปู
มีสามคู่เท่านั้นชุด
มีสี่เจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็สามห้า
สามห้า
ตัวปูมักอีหลีเนี่ยแม่นอัน
ตัวมักอีหลีตัวสี่เจ็ดนี่สี่สี่เจ็ดนี่
สี่เจ็ดเนาะ เอาเลยปูก็ว่าจะสี่เจ็ดเด้อนะครับ เอาเน้นตัวเดียวเพิ่นเน้นแขนโดนแม่ตุ้ยเฮา
หนึ่งสี่เจ็ด
เออเน้นสี่เจ็ดให้ปูเลยปูต้องสิได้เฮ็ดได้สร้าง
อืม
เนาะได้เป็นได้เลยเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อืม วงสี่เจ็ดนี่ล่ะเขียนสี่เจ็ดเน้นๆให้เพิ่นเลิศ ปูเว้าหลายเที่ยไหม
คือเห็นหน้าพ่อใหญ่เขตสองมื้อ
เจ้อ
มันอยู่ดีไม่แห้งบ่ไม่แห้งกันเลยเดี๋ยวนี้
มีแห้งนี่ล่ะปูเห็นนางพมรนอนเด่นอยู่หั่นเด้ล่ะ
ฮะ ฮะ เป็นไดเพิ่นลง
โอ้ให้ลงเป็นไดล่ะ
ฮะเพิ่นลงเป็นไดกูมื้อ
ลงยศบ่
เออ
เออ
เป็นได
หลวงตารู้จักอยู่บ่
โอ้เที่ยวมาเอาประจำเนาะ
อ๋อ
เพิ่นเป็น
เฮ็ด
มันเป็นเป็นตายฝ่ายหมดแล้วมันบ่เซาดอกหมอเขาบอก
หืม
ติงบ่ได้จักส่วนนอนอยู่โรงพยาบาลบ่เจ็ดแปดเดือนแล้ว แต่หาธันวาเท่าเดือนนี้
เออบ่ทันออกมาอั่นบ่
หายใจเองบ่ได้ ก็เลยออกบ่ได้
เอาเนาะแม่ตุ้ยเฮา โชว์ตัวเลขต่อปุ่มเว้าหลายเที่ยต่อหลายเที่ยสี่เกตสี่เกตเว้านั่นได้ก็มาขอนกันสี่เกต เพิ่นให้สามคู่อยู่เพิ่นเว้าดูไปสี่เกต
ค่ะ
<laughs> ผู้ว่ามันจะแห้งอยู่วันนี้เนาะ
มั่นใจ
อ้าวตามนี้เด้อนะครับอืมผู้ให้มาสามคู่เด้อนะครับสามห้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดแต่ฟังเสียงปูย้ำหลายเที่ยเป็นสี่เจ็ดเด้อนะครับ วันนี้ก็เน้นๆเด้อนะครับสลงตาวัดป่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังกลางนะครับศาลาเนาะนะครับ เอฟ ซี ก็โอนเงินมารวมทำบุญนำพันหนึ่งพันบาทเด้อนะครับกับโมทนาบุญนำ เนาะผู้ก็ให้ศีลให้พรเนาะ ให้มีโชคมีชัยในเงินหลายกว่าเก่าเนาะปู่เนาะ
เจริญพรโชคใส่ไปนั่นนะมีหลายมากเขาเขา ไหลเขาไหลเขาทั้งผู้อยู่ทั้งผู้ ผู้เขาทั้งบีบปากไปก็ให้ได้ยังความมุ่งมั่นปรารถนา เฮ็ดหยังก็ได้
ตามนี้เด้อนะครับสามห้าเจ็ดเก้าสี่เจ็ดนะปัวเน้น สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าเลยแต่ว่ามันเบาดูก็มูเป็นสี่เจ็ดเนาะไม่ตุยเนาะ
ค่ะ
ครับหลวงตาวัดป่างวดนี้เด้อนะครับ อืมถือว่าชัดแจ้งชัดเจนเนาะไม่ตุยเลี้ยงเฮาเนาะ
ค่ะ
เงินก็ส่งถึงมือแล้วเด้อนะครับสำหรับที่ เอฟ ซี โอนมา ครับแจ้งมานำเด้อนะครับโอนเงินมา
อืมแจ้งมาพร้อม
แล้วก็โอนมาโดนตลาดหลายๆองค์นั่นแหละแต่ว่าประมาณ
บ่เป็นหยัง
อาทิตย์นี่ล่ะ
อืม
โอนมาก็เบิ่งอยู่เอ๊ะเงินหลง
มาก็ มาเท่าไรก็แล้วแต่ครับ
เงินนวดหรือเงินนั่น
ถึงเวลามันมาก็มา
เอฟ ซี เพิ่นโอนให้เนาะว่าซั่นดอกก็เลยถามเบิ่ง ว่าสิมีผู้ใดทักเข้ามาบ่เนาะนะครับเพิ่นก็ทักมา ว่าฝากให้หลวงตาพันหนึ่งให้แม่เขียวห้าร้อย
อืม โยมค่อยไปค่อยมาค่อยได้
ให้แม่ตุ้ยกับหมอรวยคนละสองร้อยห้าสิบ
ค่อยไปค่อยมามันค่อยได้มาดอก
ครับก็เลยจะแจ้งครบทุก
ค่ะ
เพิ่นเอาเฮาไปมันต้องมาเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนกันมาเรื่อย
คนแล้วเนาะ
คันเราติดตามกันไปเรื่อยๆก็
ครับผม
มันบ่มันบ่เซาเปลี่ยนดอกมัน
เอามันนี้มาโค้งสุดท้ายเขาสิมั่นใจนะปูน้ำมันนี่เนาะ
โค้งสุดท้ายคัก
มัน
อืม
ท้ายให้ก็ได้ปูมืออื่นเลยว่าก็ได้เนี่ย
ๆเป็นเด็กว่าโค้งสุดท้ายคักๆ
มื้ออื่นมันออกแล้ว
อืม
มั่นใจคักเด้อ
ตัวเล็กก็ปูจะได้ได้สั่งมันเนี่ย
ตัวสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนี่ย
อืมสี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะปูเนาะ ตัวสิได้เห็นหลังคาเนาะปูเนาะ เอา เอฟ ซี ผู้ใดมักนำปูก็ซื้อไว้เด้อนะครับเพื่อได้ทำบุญนำกัน อืม
หาเบิ่งไว้ถ้ามันมีแต่ว่าถามเขาที่แรก เมื่อไปลงหลวงปู่เก้าเจ็ดยังว่าโอ้ยเบิดแต่โดนแล้วเขาว่า
อืม
ตุ้มไผ่ตัวนี้
ลอตเตอรี่เด้อปู
ตัวนี้เบิดแล้ว เบิดแต่ที่แรกเลยว่า
ตัวนี้
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะปูว่าเจ็ดเก้าสามห้าเนาะ ถ้าตัวมักที่เรียนสี่เจ็ดกับเจ็ดเก้าให้วง
เพราะมัน สิงหานี่แล้ว
อืม งูก็สองตัวที่ปู
งูเข้ามาสองตัวแล้วกำเราหนีไปเลย
อืม พี่น้องก็ลองเตียนเนาะ
มันมามันก็มา เขามาปุ๊บมันตื่นที่แรกเห็นตื่นแมวแมวปุ๊บแม่น
อืม
เดี๋ยวมันแล่นออกไปแล้วไปหยุดอยู่หั่น
อืมของมัน
ปู
เป็นไม้คมกำคอมันเลย
อืม
กำคอออกไปไว้ข้างนอกไปมึง
<laughs> อืม นี่เพิ่นมาให้ไว้อยู่วัดนี่บ่ปูน่ะ
เออเดี๋ยวมาปั่นเป็นเอ็กตัว
ครับโอ้เป็นของงามเนาะมาให้โชคลูกหลานนี่เด้อพ่อเอ้ย นะวันนี้สุขใส่สี่เจ็ดปูว่าเด้อบ่สิได้เฮ็ดได้สร้าง มาอยู่นำแล้วก็ให้โชคให้ลาภเนาะมันตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ว่าพญานาคเพิ่นเอามาซอยเฮ็ด
พญานาคเพิ่นมาให้
ได้มากก็ฝันเห็นงูเลยเนาะปู่เนาะ
ฝันเห็นงูงูมันเข้ามาอีหลียามมื้อเช้า
อืมงูมาเข้าอีหลี
เข้ามาอีหลีก็เลย ฉันเขาแล้วเลยเห็นมันบ่หนีเพิ่นนี่ไม่คมคอ
เลยปล่อยอยู่
จับหางสะเดิดออกกำไล่เขาเลยออกไปปล่อยข้างนอกไปมันไปนั่นดอก
ครับ เอานะครับก็ตามนี้นะโชว์เทียนหนึ่งตัวเฮา เอาปูว่าตัวจะได้ได้สั่งนะครับเด้อนะครับสี่เจ็ดกับเจ็ดเก้าสามห้าตัวมักก็โมเว้าดูก็โมคือสี่เจ็ดนี่แหละนะครับเพิ่นว่า
ตัวนี้ละ สี่เจ็ดนี่แหละมันมันใจรถ
อืม แต่
ของ เอฟซีก็ได้
ได้มาจากไหนก็ปูปูว่า
ฮะ
ได้มาจากไหนก็ปูว่า
ได้มาอยู่นี่ล่ะเขาว่าเขามาบอกว่ามันบ่แม่นดอกตัวนึงสี่เจ็ดเด้อมันเป็น
อืมน่ะเห็นว่าปูเผยแล้วเนาะเขามาบอกปู ตัวนึงว่าแม่นดอกตัวสี่เจ็ดเด้อต้องแม่นแต่ปูเขาว่าจังซี่
มันว่าจังสิแม่นแต่มันเป็นเด็กน้อย
ครับ
เป็นน้อยผู้ชาย
เอาก็ลองเด้อนะครับเป็นเด็กน้อยผู้ชายเขาบอกเนาะ ตัวนั้นว่าแม่นดอกสิเป็นสี่เจ็ดว่าซั่นเนาะ เอาให้โชคให้มาในวันนี้เด้อนะครับสำหรับในทาง
มันมามันได้
หลวงตาวัดป่ากำลังสั่ง ศาลานี่ประสงค์เด้อนะครับมีตุยรับบ่ ให้นั่งสั่งเสด็จเรื่อง
ยุงกัด
เจ้ของยุ่งกัดว่าเอาสำหรับโชคกันมัน
เออโชคมันเจริญ
ค่ะ
สาธุ
เจริญผู้ปันมาให้เฮาก็ปันไป
นมัสการครับปู่ครับ
ค่ะ